ในประเทศที่ใช้หลักคิดของหมอเป็นตัวนำเนี่ย นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าติดโควิด -19 เป็นอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นบราซิลไม่ว่าจะเป็นอินเดียพบผู้ติดเชื้อในโควิด -19 เป็นอันดับ 1 2 3 ของโลกเลยทีเดียวฮะอินเดียถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนโควิด -19 ออกมานะครับแต่ก็ยังไม่สามารถยับยั้งสถานการณ์โควิด -19 ได้ ทั่วโลกยังคงติดวัคซีนติดโควิด -19 อย่างหนักครับในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับก็มีการเริ่มแจกจ่ายวัคซีนในราคาต้นทุนให้กับประเทศต่างๆประเทศที่มีความเสี่ยงประเทศที่มีความยากจน ได้มีการตั้งองค์กรกลางขึ้นมานะครับเพื่อทำการแจกจ่ายเพื่อให้คนจนนั้นสามารถที่จะเข้าถึงวัคซีนโควิด -19 สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ ก็เป็นประเด็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เรามาเริ่มต้นที่ปรากฏการณ์กันก่อนนะครับ ปรากฏการณ์วันนี้ที่น่าสนใจเริ่มต้นที่วุฒิสภาสหรัฐอเมริกา นัดไต่สวนถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้นเดือนกุมภาพันธ์ นะครับวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาจะเริ่มทำการไต่สวน นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อทำการถอดถอนเป็นรอบที่ 2 ในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกุมภาพันธ์หลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาได้ส่งเรื่อง นะครับต่อมายังสภาสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดัช ชูเมอร์แกนนำสวเดโมแครตนะครับเสียงข้างมาก ออกมาแถลงการล่าสุดหลังจากที่บรรดาผู้นำของสวได้ทำข้อตกลงนะครับ เลื่อนการไต่สวนออกไป2สัปดาห์เพื่อให้วุฒิสภาได้มีเวลาจัดการภารกิจสำคัญอื่นๆรวมถึงการรับรองตำแหน่งให้แก่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ของประธานาธิบดีโจไบเดนด้วยนะซึ่งทรัมป์ก็ถูกถอดถอนจากสภาล่างไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ ถูกถอดถอน นะครับจากสภาสูงถึงแม้ว่าทรัมป์จะพ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็ตาม นะครับซึ่งทรัมป์ก็เป็นประธานาธิบดีคนแรกฮะที่ถูก impeachment หรือการถูกถอดถอนเป็นครั้งที่ 2 เรื่องของโควิด -19 ฮ่องกงตอนนี้ก็ต้องล็อกดาวน์ชุมชนฝั่งเกาลูน เร่งตรวจโควิด -19 พลเมืองนับหมื่นคนภายใน 48 ชั่วโมง นะครับรัฐบาลของฮ่องกงออกคำสั่ง ล็อกดาวน์ย่านที่พักอาศัยนะครับในเกาลูน โดยประชาชนราว 10,000 คนเก็บตัวอยู่ในบ้าน นะครับจนกว่าเจ้าที่จะทำการตรวจค้นโควิด -19 นะครับจนครบทุกคนและทราบผลตรวจโดยส่วนใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วจีนยังคงมีการแพร่ระบาดอยู่นะครับโควิด -19 ยังไม่หยุด ไฟเซอร์นะครับก็ทำการขายวัคซีนนะฮะไปแล้ว 40 ล้านโดสนะฮะในราคาต้นทุนนะครับ ให้กับโครงการโคแวคนะครับ ไฟเซอร์นะครับบริษัทประกาศจำหน่ายวัคซีนโควิด -19 นะฮะจำนวน 40 ล้านโดสในราคาต้นทุนในโครงการสนับสนุนเข้าถึง นะครับวัคซีนระดับโลกนะครับซึ่งดำเนินการโดยองค์การอนามัยโลกนะครับเพื่อช่วยเหลือนะครับประเทศที่ยากจนต่อสู้กับการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับซึ่งก็ ปรากฏว่าล่าสุดองค์การอนามัยโลกก็ประกาศว่าเตรียมจะส่งวัคซีนของไฟเซอร์ ไปให้ประเทศสมาชิกทั้งหมด 40 ล้านโดสภายในเดือนกุมภาพันธ์ นะครับหลังจากที่มีความกังวลนะครับเรื่องประเทศที่ร่ำรวย กว้านซื้อวัคซีน นะครับจนประเทศที่ยากจนกว่าอาจจะไม่มีโอกาส องค์การอนามัยโลกจึงทำโครงการโคแวคนะครับเพื่อเป็นตัวกลางจัดหาวัคซีนล่าสุดนะครับทำข้อตกลงกับวัคซีนของไฟเซอร์นะครับเตรียมแจกจ่ายในเดือนกุมภาพันธ์ นะครับทั้งหมด 40 ล้านโดสนะครับ ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกหรือ WHO แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับว่าโครงการนี้นะครับบรรลุข้อตกลงกับบริษัทไฟเซอร์และ BioNTech แล้วว่าในเดือนกุมภาพันธ์จะส่งวัคซีน นะครับของไฟเซอร์จำนวน 40 ล้านโดสให้แก่คนยากจน นะครับที่เข้าร่วมโครงการและตั้งเป้าจำหน่ายวัคซีนให้ได้ 2 ล้านโดสนะครับกระจายวัคซีนให้ได้ 2 ล้านโดส ภายในปีนี้นั่นหมายความว่าวัคซีนต่างๆถูกแจกจ่ายไปแล้วในขณะที่พม่า เริ่มได้รับ มอบวัคซีนโควิด -19 ล็อตแรก 1.5 ล้านโดสจากอินเดีย นะครับเมียนมานะครับรับมอบวัคซีนโควิด -19 จากอินเดีย นะครับล็อตแรกจำนวน 1.5 ล้านโดสนะครับ ซึ่งทยอยจะฉีดให้กับกลุ่มคนเสี่ยงจำนวน 750,000 คน นะครับ รายงานว่ารัฐบาลของพม่าได้มอบวัคซีนให้แก่นะครับ พม่านะครับล็อตแรกเนี่ยนะครับวัคซีนชิลนะครับล็อตแรกของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด นะครับร่วมกับบริษัทแอสตราเซเนกา ผลิตสถาบันเซรุ่มแห่งอินเดียจำนวน 1.5 ล้านโดสซึ่งรัฐบาลของอินเดียบริจาคให้กับพม่าและอีกหลายประเทศตามโครงการวัคซีนไมตรีนะครับซึ่งก็ถึงมือประเทศที่มีจุดเสี่ยง ก่อนในลำดับต้นๆในขณะที่ เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นฮะก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขของศรีลังกานะครับก็ บอกว่าประชาชนพึ่งไสยศาสตร์สู้โควิดนะครับสุดท้ายตัวเองก็ติดโควิดซะเอง รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของศรีลังกา ได้มีการสนับสนุนให้ประชาชนใช้ไสยศาสตร์และยาตำรับวิเศษ นะครับป้องกันตนเองนะครับจากเชื้อโควิด -19 นะครับ ซึ่งเธอเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะของศรีลังกา เคยกินสิ่งที่เรียกว่ายาวิเศษต่อหน้าสาธารณชน นะครับซึ่งต่อมามีการเปิดเผยว่ายาดังกล่าวเป็นส่วนผสมของน้ำผึ้ง กับลูกจันทร์บดและถูกผลิตขึ้นโดยหมอผีคนหนึ่งซึ่งอ้างว่ามันสามารถป้องกันโควิด -19 ได้ตลอดชีพ รัฐมนตรีผู้นี้ยังเคยนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปเทลงแม่น้ำเมื่อเดือนพฤศจิกายนหลังจอมขมังเวทคนหนึ่งบอกกับเธอว่ามันจะช่วยยุติโรคระบาดได้ ศรีลังกามีประชากรทั้งหมด 21 ล้านคน อนุมัติให้ใช้โควิด -19 ของบริษัทเอสตราเซเนกา และมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับเป็นกรณีฉุกเฉินเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังมีข่าวว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขนั้นติดโควิด -19 แพทย์ในศรีลังกาได้ออกมาเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อสรรพคุณของ ยาน้ำชนิดนี้เนื่องจากไม่มีการทดลองนะครับวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าสามารถทำการรักษาหรือปกป้องโควิด -19 ได้ อย่างไรก็ตามชาวบ้านหลายพันคนยังคงแห่ไปยังหมู่บ้านนะครับทางตอนกลางของศรีลังกาเมื่อเดือนที่แล้ว เพื่อขอซื้อน้ำยานะฮะจากชัมมิกาบันดารานะครับ ช่างไม้ผู้อ้างว่าเป็นเทพเจ้าแล้วก็เป็นคนบอกยาวิเศษ นะครับ บันดาราอ้างว่าได้สูตรวิเศษมาจากเจ้าแม่กาลีนะครับซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความตาย ทำลายล้างในศาสนาฮินดูและน้ำยาของเขายังผ่านการรับรองผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากหน่วยงานอาหารและยาของศรีลังกาด้วย นะครับสถานการณ์โควิด -19 ในศรีลังกามีแนวโน้มจะรุนแรงมากขึ้นโดยจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมจำนวน 3,300 คนในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว แล้วก็มาอยู่เกือบตอนนี้ก็ 57,000 คน นะครับมีผู้เสียชีวิต 274 คนฮะเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในศรีลังกา นะครับใช้ไสยศาสตร์นะครับมาเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 เกิดเหตุ บ้านระเบิดในฉนวนกาซามีคนเจ็บกว่า 20 รายนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 20 คนและบ้านเรือนหลายหลังถูกทำลายจากการระเบิดนะครับในพื้นที่ผู้อยู่อาศัยของฉนวนกาซา กลุ่มฮามาสที่มาทำการปกครองซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์นะครับโควิด -19 กลายพันธุ์อังกฤษนะบอกว่าเพิ่มความเสี่ยงการเสียชีวิตมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์ในอังกฤษ นะครับ ยอมรับว่าผลการศึกษาล่าสุดนะพบว่าโควิด -19 กลายพันธุ์ในอังกฤษไม่แค่ติดเชื้อง่ายขึ้นแต่ยังเพิ่มความรุนแรง ความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากขึ้นด้วย นะครับรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้ออกยืนยันว่าทางแพทย์ได้ พบข้อมูลเบื้องต้นบ่งชี้ว่าวัคซีนเชื้อโควิด -19 จะกลายพันธุ์ในอังกฤษ นะครับนอกจากทำให้ติดเชื้อได้เร็วขึ้นแล้วตอนนี้ก็ทำให้เสียชีวิตและก็มีโทษรุนแรงขึ้น และอาจจะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากขึ้น <coughs> โดยข้อมูลดังกล่าวมาจากจำนวนตัวเลขเปรียบเทียบอัตราการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อ สายพันธุ์เดิมนะครับและเชื้อกลายพันธุ์ซึ่งพบว่าอัตราการเสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้น โดยในขณะนี้ เชื้อที่กลายพันธุ์ได้ระบาดไปทั่วประเทศแล้วแต่จอห์นสันก็ยังมีความหวังว่าวัคซีนที่เร่งฉีดให้กับประชาชนนั้นจะสามารถแก้ไข <coughs> ปัญหาสถานการณ์ได้ ในขณะที่โจไบเดน ทำการขอโทษกรณีภาพว่อนเน็ตปล่อยทหารเนชั่นแนลการ์ดนอน บนลานจอดรถนะครับโจไบเดนได้กล่าวขอโทษทหารเนชั่นแนลการ์ด นะครับที่ถูกไล่ออกจากสภาไปนอนที่พื้นลานจอดรถใกล้เคียงทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าทหารเหล่านี้ถูกส่งมารักษาความปลอดภัย แต่พอหมดประโยชน์ก็ไม่ทำการดูแล นะครับสำนักข่าว BBC รายงานว่าโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกากล่าวขอโทษ นะครับหน่วย National Guard นะครับถูกสั่งให้ออกจากพื้นที่ นอกรัฐสภาทำให้พวกเขาต้องไปนอนค้างคืนบนลานจอดรถของอาคารศาลยุติธรรมกลางเทอร์กูดมาแชลที่อยู่ใกล้เคียงต่อมาภาพวันนี้ถูกแชร์ไปในโซเชียลมีเดียทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเนื่องจากทหารเหล่านี้ถูกมา ส่งมาจากรัฐต่างๆเพื่อรักษาความปลอดภัยในกรุงวอชิงตันดีซีซึ่งล่าสุดก็ ปรากฏว่าทหารเหล่านี้ติดโควิด -19 นั่นคือปรากฏการณ์นะแล้วก็จากปรากฏการณ์ถ้าเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ทหารสหรัฐอเมริกาติดโควิด -19 มากกว่า 150 คน นะครับในการ ร่วมพิธีสาบานตนนะครับรักษาการพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับสหรัฐอเมริกาตอนนี้ผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับมากกว่า 400,000 คนเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็มีคนเสียชีวิตเนี่ยมากกว่า 450,000 คน นะครับตัวเลขขององค์การอนามัยโลกพบว่ามีคนติดโควิด -19 เกือบ100 ล้านคนและมีคนเสียชีวิตนะครับมากกว่า2 ล้านนะครับ 10,000 คนเข้าไปแล้ว นะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 และการเสียชีวิตนั้นกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้ทั่วโลกยังคงไม่สามารถทำการควบคุมสถานการณ์นะครับเรื่องของโควิด -19 ได้ นะครับแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจในหลายประเทศโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นชัดเจนมากขึ้น นะครับว่าสถานการณ์โควิด -19 นะครับกำลังระบาดอย่างหนักนะครับโอกาสจะกลับมาดีขึ้นนั้น นะครับ ในประเทศที่ใช้หลักคิดของหมอเป็นตัวนำเนี่ย นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าติดโควิด -19 เป็นอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นบราซิลไม่ว่าจะเป็นอินเดียพบผู้ติดเชื้อในโควิด -19 เป็นอันดับ 1 2 3 ของโลกเลยทีเดียวฮะอินเดียถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนโควิด -19 ออกมานะครับแต่ก็ยังไม่สามารถยับยั้งสถานการณ์โควิด -19 ได้ ทั่วโลกยังคงติดวัคซีนติดโควิด -19 อย่างหนักครับในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับก็มีการเริ่มแจกจ่ายวัคซีนในราคาต้นทุนให้กับประเทศต่างๆประเทศที่มีความเสี่ยงประเทศที่มีความยากจน ได้มีการตั้งองค์กรกลางขึ้นมานะครับเพื่อทำการแจกจ่ายเพื่อให้คนจนนั้นสามารถที่จะเข้าถึงวัคซีนโควิด -19 ได้ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นคนลนคนจัวคนรวยคนจนนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนจะต้องใช้วัคซีนโควิด -19 ในสถานการณ์ขณะนี้ 7,000 ล้านโดส ขอไปฮะ 7,000 ล้านคนนั่นหมายความว่า 14,000 ล้านโดสแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามจอห์นสันแอนด์จอห์นสันสามารถผลิตวัคซีนได้ในเข็มเดียวนะครับสามารถรักษาได้ในเข็มเดียวนั่นหมายความว่าตัวเลขยอดของการผลิตวัคซีนนั้นก็จะน้อยลง 1-2 เท่า โดยประมาณนะครับนั่นหมายความว่าจากเดิมเนี่ยคนละ2โดสนะครับห่างกัน21วันคราวนี้ เหลือเพียง1โดสเท่านั้น นะครับในเรื่องของการกลายพันธุ์ตอนนี้ผู้ผลิตวัคซีนโควิด -19 กำลังเร่งทำการศึกษาว่าการกลายพันธุ์นั้นสร้างปัญหาอย่างไรแล้วก็สร้างปัญหาต่อคนทั่วโลกอย่างไรแล้วก็หาทางที่จะ แก้ไขปัญหาครับเพื่อที่จะให้วัคซีนโควิด -19 นั้นสามารถใช้ได้ นะครับกับผู้ที่ป่วยเป็นเรื่องของการกลายพันธุ์ระยะแรกตรวจสอบเรื่องการกลายพันธุ์มาพบว่าติดเร็วเท่านั้นนะครับไม่ถึงขั้นทำให้คนตายเร็วปรากฏว่าตอนนี้ชัดเจนฮะ บอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษยืนยันแล้วว่าไม่ใช่แค่ติดเร็วเท่านั้นตายเร็วด้วย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เว้นระยะห่างอาจฝืนก็ต้องยอมสักครั้ง แม้ไม่ได้ใกล้กัน แม้จะจับมือไม่ง่ายได้ ทนไว้ก่อน โลกยังคงมีหวังแค่เราต้องยอมห่างเหิน แต่ขอแค่เธอยังยิ้มและยังคงคิดถึงกัน จากตรงนั้น แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล และไม่นานจะได้พบกัน
หนูจะอยู่บ้านไม่ให้ตัวเองออกไปได้รับเชื้อแล้วก็ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่น จะดูแลรักษาร่างกายและความสะอาดของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ส่งใจไปกอดกอดกอดนะคะ
รู้ว่าเหนื่อยกันมาก ๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ก็เหมือนกับทุกๆคน อดทนเอาไว้ไม่นานเท่าไหร่ ที่เราต้องห่างกัน เพื่อไม่ให้เลวร้ายไป มากกว่านี้ แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล ฉันและเธอจะไม่เสียใจ
คุณหมอสู้ๆนะครับ สู้ๆครับ
สู้ๆครับ
สู้ๆค่ะ love love นะคะ
แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล และไม่นานจะได้พบแค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล ฉันและเธอจะไม่เสียใจ ถึงเวลาเราค่อยพบกัน เราค่อยพบกัน แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล ฉันและเธอจะไม่เสียใจ ถึงเวลาเราค่อยพบกัน เราค่อยพบกัน